ศุกร์ 11 กรกฎาคม 2568 วันนี้ก็เป็นวันพระใหญ่วันเข้าพรรษานะครับ ก็คนเดียวก่อนนะครับคุณหมิวอุบลรัตน์มีภารกิจสักแป๊บหนึ่งก็จะมานะฮะ วันเข้าพรรษาวันนี้นะครับเมื่อวานนี่ถ้าท่านผู้ชมติดตามรายการนี่อาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทองก็ได้ ปวารณาตัวไว้ว่า ถ้ารายการมีเวลานะก็จะได้พูดเรื่องกิจการพระพุทธศาสนาหน่อยมันเข้ากับบรรยากาศตอนนี้เรื่องสีกาขอบตอนนี้นะครับนารีล่าผ้าเหลืองก็ว่ากันไปนะครับสึกแล้วกี่รูปกี่ คนนะก็ว่ากันไปประมาณ10 คนละมั่งประมาณนี้นะครับแต่มันทั้งประเทศนะครับ เป็นพลานุภาพของนารีคนนี้มากสีกากอบนะเหลือเชื่อเกิดมาก็เพิ่งได้ยินได้เห็นตรงนี้แหละครับ นะ ดังนั้นเพื่อความ นะอีกมุมหนึ่งเราจะแก้ไขรับมือปัญหานี้กันอย่างไรนะครับเรื่องนี้มองใบไม้ใบเดียวทั้งป่าไม่ได้ต้องมองโดยภาพรวมของวงการสงฆ์ด้วยนะครับจะไปกันที่ท่านรองศาสตราจารย์ดร.เจิมศักดิ์ศาสตราจารย์พิชาญดร.เจิมศักดิ์ปิ่นทองนะครับ อดีตสมาชิกวุฒิสภาตอนนี้ก็อยู่ในสายแล้วนะครับอาจารย์เจิมศักดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสำราญครับ
ครับก็ได้ วันนี้จัดเวลาให้เหลืออาจารย์ตามที่ร้องขอมาเมื่อวานนี้นะครับแต่เวลาอาจจะไม่มากนะอาจารย์ครับอาจารย์มีอะไรจะเกริ่นเรื่องสีกากอบสักนิดไหม
โอเคครับ คือผมคิดว่าตอนนี้ เรากำลังวุ่นวายอยู่กับพระและเราก็ตกใจ
ครับ
ว่าพระที่เราคิดว่าเป็นพระดีหรือว่าเป็นพระที่มียศถาบรรดาศักดิ์ถึงเจ้าคุณทั้งหลาย ทำไมถึงปฏิบัติตัวอย่างนี้ อันนั้นก็ดูกันที่ปลายเหตุมันโดยตลอด
ครับ ครับ
ผมอยากจะเตือนไว้นิดหนึ่งว่า พระทั้งหลายเนี่ยคือสมมุติสงฆ์ทั้งสิ้น
ครับ
เป็นคนที่พยายาม อยากจะศึกษาอยากที่จะพ้นทุกข์ แต่ยังไม่ได้พ้นทุกข์และเป็นสมมุติสงฆ์
อ่า
เมื่อสมมุติสงฆ์มีปัญหาไม่ได้หมายความว่าพุทธศาสนามีปัญหานะครับ
ใช่ใช่ต้อง
ผมคิดว่าพุทธศาสนา ยังดีอยู่ทุกประการ
ใช่ครับ
คำว่าพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าฝากไว้ก็คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ถ้าเราพิจารณาถึงหลักธรรมในพระพุทธศาสนา ผมคิดว่ายังเป็นอากาลิโกก็คือยังถูกต้องทุกกาลทุกสมัย
ครับ ครับ
และงดงามผมคิดว่าพุทธศาสนายังดีอยู่ ถ้าพูดกันตรงๆแต่นี้ที่คุณสำราญ
อ่า
ชวนผมมาคุยเนี่ยผมก็เลยอยากจะพูดถึงว่าแล้วทำไมพระถึงเสื่อม
อืม
ผมคิดว่ามาดูสาเหตุกันก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะแก้ไขโดยการปรับโครงสร้างระบบระเบียบการบริหารสงฆ์บริหารพุทธศาสนากันอย่างไร
อ่า
ดีไหมครับคุณสำราญ
เชิญครับ
ผมเชื่อว่า เราต้องมองความเป็นจริงก่อน ว่าคนที่บวชเป็นพระเนี่ยก็คือลูกชาวบ้าน
อืม
นุ่งเอาโกนหัวนุ่งเหลืองห่มเหลือง แต่ยังไม่เป็นพระผู้ประเสริฐ เราต้องเข้าใจกันก่อนไม่ใช่เพียงแค่พิธีกรรมนิดเดียวก็เป็นผู้ประเสริฐไปแล้ว
อ่า
เพราะฉะนั้นลูกชาวบ้านคนนี้ ถ้าไม่ศึกษา ไม่ปฏิบัติไม่ วิปัสสนา มันก็ยังเกิดกิเลสเหมือนคนธรรมดาทั่วไป
อืม
เพราะถ้าเราศึกษาธรรมะศึกษาธรรมวินัยและปฏิบัติ ก็จะช่วยกันขจัดกิเลสของท่านให้ลดลงไปเรื่อยๆไม่เช่นนั้นก็จะมีคนมาบวชเพื่ออยู่ฟรีกินฟรี
ครับ อืม
แล้วก็ ค่าน้ำค่าไฟไม่ต้องจ่าย แล้วยังมีคนเอาเงินมาถวายอีก นี่แหละครับ
อ่า อ่า
ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละครับ
อืม
พอไม่ศึกษาไม่ลดกิเลสของตัวเองด้วยการฝึกปฏิบัติ มันก็เลยกลายเป็นว่าเมื่อมีคนเอาเงินมาถวาย พระพุทธเจ้าก็มีห้ามไว้ว่าเงินเนี่ยคืออสรพิษ คำว่าอสรพิษมันพิษร้ายมากเลยเงินเนี่ย
ครับครับ
แต่ก็ถูกไปตีความอีกว่า โดยกฎหมายพระราชบัญญัติสงฆ์นะครับไปตีความอีกว่าเงินที่ถวายนั้นเนี่ยอาจจะถวายให้วัดหรือ
อืม
ต้องตีความว่าถวายให้กับวัดให้ส่วนกลาง
ครับ
แต่ไปบอกไว้อีกว่าถ้าพระเก็บไว้ก็เก็บไว้เพื่อใช้ส่วนกลาง
อืม
แต่บอกว่าถ้าตายมีพินัยกรรมก็เป็นไปตามพินัยกรรม
อืม
ก็เลยกลายเป็นของส่วนตัวไปเรียบร้อย เพราะฉะนั้นตอนนี้พระจำนวนไม่น้อยเมื่อได้รับเงินบริจาค
อ่า
เอาเข้าบัญชีส่วนตัวคุณสำราญจึงเห็นไหมครับว่ามีพระ บางรูปมีเงินเป็น10 ล้าน20 ล้าน100 ล้านใช่ไหมครับ
โอ้ย ใช่ครับไล่อ่า สรุปอาจารย์เจิมศักดิ์
เพราะเงินมันมา
สรุปแล้วคือประเด็นที่อาจารย์กำลังพูดเนี่ยคือว่า พระลูกชาวบ้านเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยต้องมีการศึกษาด้วยต้องมีทั้งปริยัติต้องมีทั้งปฏิบัติดีด้วยรวมกันแล้วประมาณนั้น
ถูกต้องครับ
อ่า
ครับ ทีนี้เมื่อเงินมันสะสมเนี่ยคุณก็รู้เงินเนี่ยมันรั่วยั่วยวนทำให้ผู้หญิงเนี่ยตามมา คุณเคยถามมาว่าเวลาผู้หญิงไทยที่เคยแต่งงานกับต่างชาติแต่งงานกับฝรั่งผมเคยถาม
ครับ
ว่าถามจริงๆเนี่ยถ้าเขาไม่มีเงินเนี่ยคุณจะเอาไหม
อืม
โว้ไม่เอาอ่ะ
ใช่ใช่
ก็คือผู้หญิงก็จะมาตามทรัพย์สมบัติตามเงินเพราะคิดว่าจะได้เลี้ยงดูไม่ต้องทำงานนี่คือคนไทยที่จะคิดกันอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นพอเป็นอย่างนี้มันก็เกิดเหตุอย่างที่พูดกัน
สีขาวกอบ
ทีนี้ก็คือ คุณจะแก้ไง
อืม
ทีนี้มาถึงว่าประเด็นว่าคุณจะแก้ไขอย่างไร
อันนี้สำคัญ
คุณไปดูพระราชบัญญัติสงฆ์ ผมคิดว่าพระราชบัญญัติสงฆ์เนี่ยขัดต่อพระธรรมวินัยอย่างยิ่งเลย
อ๋อเหรอ
ให้วัดเป็นนิติบุคคล แล้วก็ให้เจ้าอาวาสเป็นตัวแทนนิติบุคคลที่ทำหน้าที่เป็นตัวแทนนิติบุคคล
ครับ อ่า
วัดคืออะไรครับวัดก็คือศาสนสมบัติทั้งหลายเงินทองทั้งหลาย ให้ เจ้าอาวาสที่เป็นพระเป็นคนดูแล
อืม
ตกลงเรามี CEO ของบริษัท
ครับ
เที่ยวนี้ก็จะให้พระเป็น CEO ของวัด
อืม
ก็ทีนี้ก็สนุกนะครับเงินเข้าเงินออกจะสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างพระพุทธรูปสร้างรูปจำลองนู่นนี่นั่น แล้วก็พระก็ไปนั่งคิดว่าโอ้วิธีที่จะทำให้ตัวเองได้ลาภได้ยศหรือได้เป็นชั้นยศเป็นท่านเจ้าคุณจะต้องสร้างนู่นสร้างนี่อย่างไร ก็เป็น CEO ที่ไปติดอยู่กับเรื่องวัตถุทั้งหมดเลยทีนี้
ครับ
นั่นแหละครับที่พระพุทธเจ้าจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าอันนี้ขัดต่อพระธรรมวินัยอย่างยิ่งเลยนะครับ
อืมฮะ
แล้วคุณถ้าอย่างนั้นจะทำไง ผมคิดว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยได้ฝากไว้กับอริยสัจกับพุทธบริษัทสี่
ครับ
เรื่องสมบัติของวัดเรื่องเงินของวัด ทำไมไม่ให้อุบาสกอุบาสิกาและชุมชนเป็นคนดูแล
อืม
พระกับวัดก็จะเป็นปัญญาของชุมชน แต่ชุมชนจะเข้ามาดูแลสมบัติดูแลเงินของวัด โดยตั้งเป็นมูลนิธิก็ได้เป็นองค์กรที่มีคณะกรรมการ
ครับ
บริหารมีบัญชีที่โปร่งใส พระกับวัดเจ้าอาวาสไม่ต้องยุ่ง แต่ทุกวันนี้เจ้าอาวาสยุ่งไปหมด
อืม
แล้วก็ตั้งลูกหลานตัวเองมาเป็นกรรมการวัดมาเป็นมัคคทายก ใช่ไหมครับ
แต่เขาก็มีกรรมการวัดเขามีกรรมการวัดอยู่นะอาจารย์เจิมส่วนใหญ่
ตกลงมันก็เลย มีครับมีครับแล้วพระวัดที่ดีมีที่ผมไม่เถียงเลย
ครับ
แต่บางหลายต่อหลายวัดก็ตั้งพรรคพวกตัวเองมาเป็นกรรมการวัดใช่ไหมครับ
อ่าครับ
ตั้งลูกหลานตัวเองมาเป็นกรรมการวัดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วเงินนั้นเนี่ยที่เข้ามาก็ไปตีความว่าเงินส่วนนี้เป็นส่วนตัวฝากธนาคาร เสร็จแล้วมีพินัยกรรมให้ลูกให้เมีย
อืม
คุณก็จะเห็นว่ามันก็จะไม่ใช่ ศาสนาไม่ใช่พุทธศาสนาที่แท้จริง
อืม
แต่ว่ามันก็เลยมีปัญหาอย่างที่พูดนั่นแหละครับ
ครับครับ
ตอนนี้ ถ้าเป็นมูลนิธิหรือเป็น ให้อุบาสกอุบาสิกาเป็นคณะกรรมการดูแลโดยพระไม่ต้องยุ่ง โครงสร้างบริหารก็จะแยกกับ พระกับวัดเป็นปัญญาของชุมชน ชุมชนจะเกื้อหนุน ให้พระนั้นเนี่ยไม่ต้องทำมาหากินมีอาหารมี เครื่องนุ่งห่มมียารักษาโรคมีไฟฟ้ามีน้ำใช้มีที่อยู่อาศัยและต้องฝึกปฏิบัติ ไม่ใช่บวชแล้วไม่ศึกษาไม่ปฏิบัติ
ครับ
ผมคิดว่าอันนี้ ก็น่าที่จะช่วยได้เยอะ
อืม
อันนี้ถ้าอย่างนี้ ก็ต้องกลับมาดูการบริหารของคณะสงฆ์ปัจจุบัน
ฮะ
เราไปเรียนแบบการบริหารราชการแผ่นดินของฆราวาส
อืม
คืออะไรครับคุณมีเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะภาค แล้วก็มีเหมือนกับมีคณะรัฐมนตรีก็คือให้มี มหาเถรสมาคมมหาเถร
มีมส ครับ
จำนวนหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ให้ชั้นยศเหมือนทหารเหมือนตำรวจ เพราะฉะนั้นก็จะมีท่านเจ้าคุณชั้นไหนชั้นเทพชั้นธรรมชั้นอะไรต่อมีอะไรก็แล้วแต่
อืม
มันก็เลยมีปัญหาว่าพระเนี่ย ก็จะรวมศูนย์การบริหารที่ส่วนกลาง
ครับ
ทีนี้พระแทนที่จะสนใจชุมชนก็สนใจส่วนกลางว่าจะทำอย่างไรที่จะให้ตัวเองได้ชั้นยศเพิ่มชั้นยศขึ้นไป ความสัมพันธ์ระหว่างพระกับชุมชนก็จะด้อยลงไปกว่าเดิม
โอ้สิ่งที่อาจารย์เจิมกำลังพูดเนี่ยโอ้เป็นโครงสร้างใหญ่นะนี่ใช่ไหมน้องเหมียว
เพราะฉะนั้น
อืมใช่ค่ะ
ใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้องเลยครับต้องกลับมาดูโครงสร้างใหญ่แล้วล่ะครับ
อ๋อ
เรากำลังโครงสร้างมันเหมือนบริหารราชการแผ่นดินโดยพวกคุณพวกผมที่เราคุ้นๆกันนั่นแหละครับ
อืม
เพราะฉะนั้นฝากวัดไว้กับชุมชนตามที่พระพุทธเจ้าได้บัญญัติไว้ ชุมชนจะช่วยดูแลแล้วพระอันพระใดก็ตามบวชแล้วไม่เรียนบวชแล้วไม่ศึกษาบวชแล้วทำตัวเหลวไหล ใครจะรู้ครับ ก็คือชุมชนนั่นแหละครับ ไม่ให้ข้าวไม่ให้น้ำ และอาจจะแสดง ตักเตือนผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยตั้งแต่สมัยก่อน
ครับ
เขามองพระเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นพระผู้ประเสริฐแล้ว
อืมอืม
เห็นว่าเป็นลูกชาวบ้านที่กำลังฝึกเพราะฉะนั้นผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ตักเตือนเหมือนกับที่เราพูดกันในปัจจุบัน ผมเนี่ยเคยตักเตือนพระนะครับ
อ๋อ ครับ
เวลาผมเห็นพระ พูดผิดพูดถูก อย่างเช่นผมไปวัดหนึ่ง ก็ได้ยินประกาศออกมาว่า เชิญชวนญาติโยมมาทำบุญมาบริจาคถ้าบริจาคมากก็จะได้ขึ้นสวรรค์ถ้าบริจาคน้อยก็จะได้น้อยอย่างนี้
ฮะ
นี่เป็นการเชิญชวนเพื่อ บริจาคเพื่ออยากจะได้อยากจะเอาไปเพิ่มพูนกิเลสหนักเข้าไปอีก ผมก็เตือนครับ
แถวปทุมป่ะเนี่ย
ผมก็บอกว่า
แถวปทุมไหมเนี่ย
ท่านตี <laughs> เยอะหลายแห่งเลยครับ เพราะฉะนั้นผมก็เตือนทั้งเตือนต่อหน้าและเตือนทั้งออกอากาศ
ครับ
ว่าท่านไปศึกษาพระธรรมวินัยเสียใหม่ ไม่ใช่ไปตีความเอาเองอย่างนั้น ท่านจะต้องเรียนรู้
อ่า
ผมคิดว่าถ้าประชาชนช่วยกันอย่างนี้ และชุมชนก็จะ ดูแลวัด ให้ข้าวให้น้ำดูแลทรัพย์สมบัติของวัด แต่ทุกวันนี้เป็นไงครับ คุณไปให้กรมการศาสนาที่ปัจจุบันเรียกว่าสำนักงานพระพุทธศาสนา
พศ
กลายเป็นเอาฆราวาสส่วนนี้มาดูแลเรื่องทรัพย์สินของวัด
ทีนี้อาจารย์ครับ
ร่วมกันกับ
ขออนุญาตกระชับนิดหนึ่งตรงตอนวันนี้นี่คืออย่างคุณสุชาติตันเจริญนะน้องหมิว
ค่ะ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกจะมาดูแลพศเนี่ยนะฮะ ทางพศเองก็เสนอร่างกฎหมายที่เกี่ยวกับกิจการศาสนานี่ แล้วก็ตอนนี้มุ่งไปประเด็นเรื่องนารีพิฆาต
ค่ะ
นารีล่าผ้าเหลือง ถ้าพระไป มีปาราชิกนะคือจะโดนลงโทษจำคุกทั้งฆราวาสทั้งสีกาทั้งพระอะไรอย่างเงี้ย7 ปี5 ปี6 ปีว่ากันไปนี่ ไอ้ตรงนี้อาจารย์เจิมศักดิ์คิดว่าจำเป็นไหมกฎหมายแบบนี้นี่
ผมคิดว่าเป็นการทำที่ปลายเหตุ
เหรอครับ
ไม่ได้วิเคราะห์ต้นเหตุอย่างที่เราพูดกันเลย แต่ปลายเหตุก็คือว่าถ้าคุณทำผิดกูจะเล่นงานมึง มึงบวชแล้วไปทำผิดมีสีคงสีกาจะล่อทั้งสีกาจะล่อทั้งพระอย่างไร อันนั้นคิดแบบบ้านๆคิดแบบชาวบ้าน
อืม
แต่ผมเห็นด้วยนะครับถ้าอาณาจักรจะเข้ามาหนุนพุทธจักรตอนนี้
อ๋อฮะ
อาณาจักรจริงๆแล้วพระพุทธจักรมีปัญหาอาณาจักรจะต้องช่วยกัน แต่ต้องกลับมาดูโครงสร้างและระบบที่เป็นเรื่องเป็นราวไม่ใช่ทำเฉพาะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าหรือปลายเหตุอย่างที่คุณพูดขึ้นมาถึงคุณสุชาติ
ครับครับ
เจตนาดีแล้วล่ะครับ
อืม
แต่ไปในเรื่องโครงสร้างไปเรื่องระบบเสีย ทำอย่างไรจะปฏิรูป กิจการพระพุทธศาสนาพูดเสียให้ชัด ไม่ใช่ปฏิรูปพระพุทธศาสนา
อืม
เพราะพระพุทธศาสนาไม่ต้องปฏิรูปครับ เพราะดีงามอยู่แล้วแต่ไปปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนา
ครับ
เพราะฉะนั้นทั้งโครงสร้างใหญ่ที่คุณสำราญบอกโอ้นี่ไปถึงระดับโครงสร้างบริหารใหญ่เลยถูกต้องครับ
ครับ ครับครับ
และบริหารเล็กกระจายอำนาจให้ชุมชนกับวัดกับพระเขาอยู่ด้วยกัน นะครับและช่วยกันดูแลคานและดุลอำนาจในระดับ
ครับ
คุณในระดับท้องถิ่นในระดับชุมชน
อืม
คุณสำราญลองคิดดูสิครับว่า เวลาพระทำอะไรไม่ดีไม่งามเนี่ยใครรู้ครับ ก็ชาวบ้านใช่ไหมครับ
อืม ชาวบ้านครับครับ
ไม่ใช่ส่วนกลางจะไปรู้อะไรแหละครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องมองว่าพระถ้าไม่บวชแล้วไม่ศึกษาไม่ปฏิบัติ ก็ต้องจับสึกครับ
ครับ
ประเด็นเนี้ย
อืม อืมอืม
บางคนบอกโอ้ ถึงกับจับสึกเลยเหรอ คุณลองคิดดูเมื่อสมัยรัชกาลที่สองมีการสอบไล่ คำว่าสอบไล่แปลว่าไล่จากการเป็นพระ เราก็ติดออกมาสอบนักเรียนนักศึกษาว่ามีการสอบ
ครับ
Final Exam ว่าสอบไล่
ค่ะ
คืออะไรครับเมื่อคุณหนีตอนนั้นมันมีกฎหมายไพร่กฎหมายทาสทุกคนจะต้องสังกัดมูลนายหรือเป็นไพร่เป็นทาส เขาหนีไปบวช ไม่ว่าบวชแล้วต้องศึกษาต้องปฏิบัติ แล้วก็มีการสอบถ้าคุณไม่ศึกษาไม่ปฏิบัติ
ครับ
มีการสอบที่ท้องสนามหลวงครับ แล้วก็ไล่ออกจากการเป็นพระ
อ่า
เพราะฉะนั้นจะต้องกลับมาดูแลระบบตรงนี้ผมว่าน่าจะช่วยพระพุทธศาสนาในประเทศไทย
โอเคครับ โอเคครับอาจารย์ครับได้เวลาตามนี้ก่อนครับสมบูรณ์แบบนะครับวันนี้ครับขอบคุณดรเจิมศักดิ์นะครับอาจารย์ครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับ ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ดร.เจิมศักดิ์ปิ่นทองนะคะ อดีตสมาชิกวุฒิสภานะคะ
ต้องตามกันต่อเรื่องนี้นะยังไม่จบหนังยาว
ไม่รู้ว่าสีกากอฟนี่จะเป็นเคสสุดท้ายหรือเปล่าสำหรับนาลีเขย่าผ้าเหลือง
พันธง ยังมี
ไม่ใช่หมอปลายก็ฟันธงได้ใช่ไหมคะ มีอีกแน่นอนนะคะ
ได้ได้
ต้นอยากไปสมัครงานบริษัทอะ ต้นอยากมีรถ ต้นอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆ อาจจะได้สบายด้วย ขอโทษนะครับคุณลูกค้า
กระจอกยังไม่พอ แถมยังโง่อีกนะเนี่ย ความลับของเราอะ
โอ้ยไอ ต้นไม่อยากอยู่แบบนี้แล้ว ต้นอยากสบายอะไอ